แบงค์แบงค์ครับผม อ่ะวันนี้ผมมาสุ่มอีกแล้วตัวละครนะทุกคนนะไม่อยากจะโม่ นะครับไม่อยากจะโม่มากับคนดูทั้งหลายนะครับทุกคนนะพร้อมน้อมถวาย นะครับผมมาทุกคน
ได้ออก YouTube
สุ่มแบบตึงๆผมบอกเลยสุ่มบอกตึงๆมานะฮะไม่อยากจะโม่
แอดมาบาร็อกหมดละหาใจเย็น แพ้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 
มาแล้วนะครับผม นะผมจะดึงแบบผมจะแบบไปไวๆเลยนะจะได้ไม่เสียเวลานะทุกคนนะผมแบบจะมาไวๆเลยนะไม่เสียเวลา
แพ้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  แพ้แพ้แพ้ อยากเล่นด้วย
นะไม่อยากจะโม่ นะทุกคนนะดูนะ
เกลือเกลือ
มาทุกคนช่วยพิมพ์คำว่าอยากเกลือให้ผมหน่อย
พี่ดรีมสุดตึง
ทุกคนช่วยพิมพ์คำว่าอยากเกลือให้ผมหน่อย
ไม่มา
อ่าทุกคนมาแล้วครับตัวแรกทุกคนช่วยพิมพ์คำว่าอยากเกลือให้ผมหน่อย
แอดมาบาร็อกหมดละหาต้องเล่นกิจกรรมครับ
มา มาครับผม สี่ดาวครับตัวแรก
พี่ครับขอตัวแรกได้ไหมครับ
สี่ดาวมาครับผมสี่ดาวมา
พี่ดูชุดได้ว่าใหม่มันมาใหม่
มา ทุกคนดูทุกคนดู
ดรีมโดเนทเก้าบาท
มาสามดาวมาสี่ดาวมาสามดาวมาห้าดาวมาผมว่าห้าดาวมา
เกลือ ไม่ได้ได้ อยากเล่นด้วยครับ พี่ครับ
เชื่อปะ
ไคโด
เฮ้ยโทโรกิมา
พี่ครับ
ทุกคนโทโรกิมาดีครับสวัสดีครับ
เข้มอ่ะ
ทุกคนพิมพ์คำว่าอยากเกลือโอ้โหทุกคนสามดาวมาบ่อยนะ
แพ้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 
สามดาวมาบ่อยนะสามดาวมาบ่อยนะเอาจริงๆเอาเป็นว่านะฮะ
แบงค์โดเนทสิบบาท
โอ้โห แบงค์ donate สิบบาทสี่ดาวมาทุกคนสี่ดาวมา
ดรีมโดเนทเก้าบาท
ใกล้ละทุกคนใกล้ละ
ผมไม่ได้พีก็ต้องไม่ได้ สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า
วิอูรู้มาอูรู้มา
ยังไงก็ได้ลูฟี่หน้าคว่ำ
หนึ่งตัวหนึ่งตัว ทำไมได้ดูฟี่หน้าคว่ำอ่ะ
จงเกลือ
มาทุกคนเอเมนห้าดาวทุกคนไม่อยากจะโม่
อยากเล่นด้วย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 
โอ้โหทุกคนไม่อยากจะโม
โมเดลโดเนท่เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ทุกคน โอ้ โห ห้าดาวทุกคนเกินไป
ผมเวลสิบหกสุ่มได้คิริโตะ
โอ้โห ตึงป้าตึงป้า
อามินครับ
ตึงป้าคนดูไม่อยากจะโม่โอ้โหทุกคนมาอีกแล้ว ห้าดาวมาอีกแล้ว
ไม่ใช่เอเรน
โอ้โหหกดาวโอ้โหอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมมันอยู่อยู่ข้างๆคุณดูนะฮะโอ้โหมาห้าดาวห้าดาวมาหลุดๆอ่ะ ไม่อยากจะโม่นะครับผม ไม่จะโม่นะครับผม มาหมูรอบนี้ห้าดาวสามตัวนะห้าดาวสามตัวนะคนดูนะอีกรอบไป
ผมเวลสิบหกสุ่มได้คิริโตะ
นะครับผมอีกรอบไปนะอีกรอบ
ดรีมโดเนทเก้าบาท
พี่บอกเลยว่าตึง ง่ายๆสั้นๆ ตึงมาครับผมหลังตกสีนกอิจิโกะมา
แอดคนมันเท่ครับละไง
โอ้ มาลูฟี่หน้าคว่ำมา บอกเลยมา
โรนัลโดตัวเจ็ดดาวดาวเน็ตลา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 
มา มา ไม่มีครับโรนัลโดไม่มีผมบอกเลยนาทีนี้ โอ้โหมาถึง
เกโดเนทหนึ่งร้อยบาท
รอบสองนะครับรอบสองนะ มาทุกคนหกดาวโอ้โหห้าดาวมานะห้าเปิดมาสวยนะห้าดาวมาสวยนะเออ เออ โอ้โหกูดูลินนะโอ้ครับฟิง
ผมมีเมสซี่หกดาวครับ
ครับผมเมสซี่หกดาวครับ
สวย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 
ทุกคนพิมพ์คำว่าอยากเกลือให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ ทุกคนพิมพ์คำว่าอยากเกลือให้ผมหน่อยได้ไหมตอนนี้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยได้ไหมฮะมาอีกแล้ว นะครับผมมีห้าดาวตัวเดียวนะรอบสอง ยังไม่โผล่นะตอนนี้หกดาวยังไม่โผล่นะ
ผมมีพี่เบงเจ็ดดาว
มา ทุกคน นิดเดียวเกือบจะหกดาวทุกคน
อย่าเก
ทุกคนครับอีกนิดเดียวจะหกดาวละเนี่ยอยากเกลือครับไม่ใช่อยากเก อ่าทุกคนมาละมาละผมว่าเริ่มเริ่มละมารอบนี้มาของจริงของจริงไม่โม้ไม่โม้โอ้โหทุกคน
เฮียครับ
มารอบนี้ โอ้ผมว่าเกลือรอบนี้โอ้โหการประท้วงโอ้โห ตัวนี้รู้เลยตรงนี้รู้เลย ว่าสามดาวโอ้สี่ดาว ทุกคนโอ้โหลูฟี่หน้าคว่ำ เอสปะเนี่ย ผมมีชินจังพี่เอาไหมโอ้โหเอส
เฮ้ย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 
โอ้ทุกคนเอาเอสมาทำไมทุกคนดูหนึ่งสองสามสี่ห้าทุกคนดูเอส ทุกคนดูเอสโอ้โห ตึงเกิน
อย่าเกลือครับ
น้องทุก
ชรส
โอ้โห
เฮ้ย
เอ้ยทุกคนเกินป่ะ
ตัวดีดีดี
คือดวงดีอ่ะ
อย่าเกเฮ้ยเกลือ
เฮ้ย
ดวงดีอะ
คือแบบ ทุกคนช่วยพิมพ์คำว่าดวงดีให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ตัวดีพี่พี่
ทุกคนช่วยพิมพ์คำว่าตัวดวงดีให้ผมหน่อยได้ไหม
ดรีมโดเนทเก้าบาทมาเตล
โอ้โห โคตรตึง
ไม่เน้นเล่นเน้นปั่นอย่างเดียว
นะ โอ้โหอีกรอบไป
ดวงดรีม
อีกรอบไปอีกรอบไปนะครับโชว์ไปตึงๆ
เกเพื่อ
โชว์ไปตึงๆนะครับผม
ผมยังไม่ได้เลย
อีกมา
ดวงดีดี
มา ดวงดีๆครับพิมพ์คำว่าดวงดี
อย่างเกเอ้ยอย่างตึง
อย่าเกลือครับมารอบนี้มาอีกรอบนี้มาอีกทุกคนพิมพ์คำว่าอย่าเกลือผมหน่อยพิมพ์คำว่าอย่าเกลือผมหน่อยโอ้โห ไม่โคตรตึงผมบอกเลยพูดตรงๆเลยว่าผมโคตรตึง นะ อืม
อย่าเก
ครับช่วยพิมพ์คำว่าอย่าอย่าเกลือผมหน่อยนะครับผมผมโคตรตึงตอนเนี้ย
ดรีมโดเนทห้าบาท
นะมาหกดาวมาละเอ้ยห้าดาวมาละเมื่อกี้เอสมาละ
เฮ้ย
อืมของจริงไม่อยากจะโม้นะครับ
แพ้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 เล็กตาซอย
ใครอยากได้ตัวละครฟรีนะครับไปช่วยกดไลค์ใน YouTube นะครับชื่อช่องว่ามหาเทพแบงค์แบงค์นะครับผมไม่อยากจะโม้นะทุกคนนะไปกดไลค์กันได้นะครับผมอืมนะ
ทรงอายางเบด
โอ้โหทรงอย่างแบดโอ้โหทุกคนสามดาวโอ้
เกลือ
my god
แอดแอน
นะครับแอนแอนทุกคนนะ เออ
ไฟลอยคอยรัก
โอ้โหทุกคนอยู่คือ
และตาซอยโดเนทสิบบาท
โอ้โหเล็กตะซอยห้าบาทแล้วตอนนี้ตอนนี้ขึ้นมาเป็นหกบาทแล้ว โอ้โหดูมาอีกแล้ว มาอีกแล้วก็ดูทุกคนช่วยพิมพ์คำว่าดวงดีให้ผมหน่อยฮะ
ทำไมพี่ไม่ทักคอยไร อีกแล้ว
ทุกคนช่วยพิมพ์คำว่าดวงดีให้ผมหน่อย
เอสห้าร้อยห้าสิบห้า ตัวเดิมห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้โห
ดวงดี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 
เป็นไง ตึง
มันใช่หรอห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มา อืมโอ้ชายโคเคนนะทุกคนนะ โอ้รู้เลยรู้เลยว่าตัวเกลือ โอ้โหตัวกลัวตัวเกลือจังทำไมชันจิโร่ไม่ออกเลยใช่ มาครับผม มาครับผมห้าดาวครับผมเวกูครับผมเวกูหาตัวอะไรไม่รู้นะ
ดรีมส่งปลาวาฬ
เวกูหาครับอย่าลืมนะครับไปเอาตัวละครฟรีได้ที่ช่องมหาเทพแบงค์นะครับเพียงแค่กดไลค์ช่องมหาเทพแบงค์นะ
ดวงดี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 
โอ้โหมาแล้วครับผมโอ้โหตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผม มา เฮ้ยทุกคนมาตัวนี้ไม่เคยเห็น
ไฟลอยคอยรัก
มาครับผมนารูโตะห้าดาวครับผมนารูโตะห้าดาวครับผม มานารูโตะพนักเอสละมาครับผม
พี่ครับขอไปลูกซองก่อนนะครับ
ฟรีไหมรอบนี้ฟรีปะฟรีนะฟรีนะฟรีนะขออีกรอบไป
ทำไมพี่ไม่พักจะรอใคร
มาทำไมพี่ไม่ทักจะรอใครรออะไรครับ
ดวงดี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 
รอบนี้ ทุกคนพิมพ์คำว่าอยากเกลือผมหน่อย ทุกคนพิมพ์คำว่าอยากเกลือให้ผมนะครับรอบนี้ ทุกคนพิมพ์คำว่าอยากเกลือให้ผมหน่อย อืมผมบอกเลยเป็นกำลังใจให้ผมนะ
อย่าเก
เออสวัสดีครับ
ไม่ออก เกลือ
เออ ตึงเกินนะฮะ โอ้โหโอ้โห เออ อย่าหัวเราะครับอย่าหัวเราะครับ ทุกคนครับอย่าหัวเราะนะฮะอย่าพิมพ์คำว่าห้าห้านะฮะถ้าทุกคนพิมพ์คำว่าห้าห้ามันจะเกลือนะฮะ โอ้นามินะทุกคน โอ้โห
ไม่มาห้าห้า
โอ้โห โอ้โห
ห้า ห้า ห้า
โอ้โห แล้วเลยฮะ
ดรีมโดเนทหนึ่งบาค่าเน็ต
โอ้โห โอ้โหคนดูเกินเกินไปแล้ว มันของฟรีจริงๆฮะ อ่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้คนดูครับเกินไปแล้ว
เกลือเกลื่อนเกลือ
โอ้โห ตาจะไหลคนดู
หวยออกสองสาม
โอ้โห
สี่ แปด เก้า
คนดูน้ำตาจะไหลอ่ะ
ของฟรีแน่นอน มั้งนะ
อืมโอ้โห โอ้โห ทำไมดันจิโร่ไม่ออกอะคนดู
อย่างเกลือห้า ห้า ห้า ห้า
ดูผมแสนเลยอ่ะ
ห้า ห้า ห้า
คนดูผมแสนเลยอ่ะ
ดรีมโดเนทเก้าบาทค่าอาหารแมว
ครับค่าแมวครับ คนดูผมแสนเลยอ่ะโอ้โห เออทุกคนโอ้โห โอเคไม่เป็นไรครับทุกคนไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนไม่เป็นไร วันนี้ไม่ใช่วันของเราพูดแค่นี้ พรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมอาจจะมาก่อนเวลานะครับอาจจะมาก่อนเวลานะทุกคนให้ทุกคนเตรียมเหรียญเตรียมคอยเตรียมเชลไว้นะครับไว้ส่งของขวัญนะครับ
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอย
ไว้ส่งของขวัญชิงที่หนึ่งนะช่องมหาเทพแบงแบงนะครับผมช่องมหาเทพแบงแบงนะครับผม
ขอตัวเลขได้ไหมครับ ดรีมโดเนทเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าปลอบใจ
สองนะครับ สองนะทุกคนนะสองนะ
พี่ครับตัวแมวเอามาจากไหน
อย่าลืม พรุ่งนี้แจกตัวแมว
เคครับพี่
พรุ่งนี้ผมแจกตัวแมวนะครับผม
อัลบั้มโดเนทสิบบาทค่าอาหารหมา
นะ กดติดตามจะได้ช่องมหาเทพแบงนะกดติดตามจะมีเสียงซิริพูดนะครับอยากดูวอหนึ่งวอขึ้นนะครับหนึ่งวอขึ้นหน้าจอนะทุกคนเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะวันนี้ต้องขอขอบคุณของขวัญด้วย
ดรีมโดเนทห้าบาทค่าแคมปัส
วันนี้ต้องขอขอบคุณของขวัญด้วยจากน้องชูก้านะครับแล้วก็น้องทุกคนเลยนะครับจำชื่อใครไม่ได้ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม
เล่นด้วยครับ โตวันเย็นได้ไหมครับ
ผมจบไลฟ์แล้วครับอีกสามไลฟ์นะทุกคนได้มานานนะไม่ทันแล้วนะครับหมดเวลานะครับผมพรุ่งนี้มาเอาแมวกันใครอยากได้แมว
ไฟลอยคอยรักกอ
ตัวนี้ พี่แจกตัวนี้นะครับผมอย่าลืมนะ
ตัวแมวเอามาจากไหน
โอเคไหมบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีวันสวัสดีครับผม